ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับและจะมาสอนรับท่าทางปักธงแคนด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีข่าวสารหลุดออกมานะครับว่า จี เอ็ม นะครับจะแจกทางด้านของท่าทางปักธงแคนแบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางปักธงแคนแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะสอนรับแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางปักธงแคนนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เลยพี่จะสอนรับนะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับกิจกรรมเมื่อวานที่พี่ให้โหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับมีคนได้โหวตหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้พี่ได้ไปสรุปคะแนนมาแล้วนะครับเนาะว่าหมายเลขอะไรชนะเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งเลยนะครับเนาะก็เป็นสกินหมัดนะครับก็เป็นสกินหมัดไฟนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ชนะไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของสกินหมัดนะครับคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะแจกสกินหมัดแบบฟรีๆนะครับและจะสอนรับทางปักธงแคนแบบฟรีๆด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับวันนี้มีโค้ดในคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ต้องมาดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะแจกเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้สกินหมัดแล้วก็หลายคนขอมานะครับเนาะก็จัดเต็มให้เลยละกันนะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดนะครับเนาะพี่ก็ขอรีวิวกิจกรรมก่อนละกันนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมท่าทางปักธงตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นท่าทางปักธงแค่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากได้มันนานนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาให้เราเล่นกิจกรรมแบบฟรีๆแล้วนะครับไม่ต้องไปแข่งแคนให้ยุ่งยากนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับบางเซิร์ฟก็จะให้แลกแบบนี้เลยนะคนได้แบบถาวรไปเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแต่กิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการแข่งขันตัวนี้นะครับจะจัดขึ้นนะครับก็เร็วๆนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นทางด้านของซีซั่นตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะจัดขึ้นนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าการีน่าโพสต์มาขนาดนี้แล้วนะครับเนาะก็จะจัดขึ้นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของตามกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่า ต่างจากเดิมมากๆเลยนะครับเนาะตัวใหม่สวยมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะการแข่งขันนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนเดิมแล้วนะครับเนาะการแข่งขันก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะลงแข่งได้ทุกคนนะครับคนที่ไม่มีตี้ก็สามารถลงแข่งกันได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ลงแข่งแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้ในส่วนของท่าทางปักธงแคนตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มในกลางเดือนนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่ายังมีฝีมือไม่ดีอยู่นะครับคิดว่าตัวเองยังมีฝีมือไม่เพียงพอนะครับก็รีบซ้อมได้แล้วนะครับและถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่มีตั้งค่าเด็ดๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมีการแจกให้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็ต้องเป็นทางด้านของจุดนี้แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าเด็ดๆตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือแบบว่าเราจะได้เก็บโทเค็นอีกฝั่งหนึ่งไปเติมอีกฝั่งหนึ่งให้เต็มนะครับเนาะแล้วเราก็จะชนะไปนะครับเนาะการแข่งขันนะครับก็คือแบบว่าจะมีด้วยกันนะครับเนาะก็ประมาณแปดเกมนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้เก็บโทเค็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะและเราจะได้ไปเติมอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ระหว่างทางที่เราไปเติมนะครับเนาะก็จะมีศัตรูคอยขวางเราอยู่นะครับทีมไหนได้ที่หนึ่งนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของท่าทางปักธงนะครับและของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็คือน่าเล่นจัดๆเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับก็จะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะก็คือการแข่งขันนะครับจะมีสามทีมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ใช่แค่สองทีมแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีเพชรฟรีแจกด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีของแจกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าจะมีสามทีมแข่งขันกันนะครับเนาะหนึ่งทีมจะมีห้าคนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารวมทั้งหมดจะเป็นสิบห้าคนนะครับเนาะก็คือวิ่งกันปวดแน่นอนนะครับเนาะก่อนจะได้ท่าทางปักธงตัวนี้มานะครับเนาะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางปักธงตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะหลังจากที่มีการอัปเดต patch ใหญ่ล่าสุด patch ใหม่ล่าสุดนะครับก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตากิจกรรมนะครับที่แบบว่าพี่บอกไปแล้วนะครับเนาะว่าสวยกว่าเดิมมากๆนะครับเนาะก็เป็นมงกุฎพระราชาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า สุดจริงนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือในอนาคตจะไม่มีแบบนี้แล้วนะครับเนาะก็เป็นการล็อกอินมารับท่าทางปักธงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ไม่มีแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็จะโดนแบนออกไปแล้วนะครับเนาะและจะมีกิจกรรมตัวใหม่เข้ามานะครับก็คือเราสามารถแลกในส่วนของบัตรเป็นชื่อได้นะครับเนาะแล้วก็แลกแนนอื่นได้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะด้วยโทเค็นบัดดี้หรือว่าโทเค็นแคนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าในอนาคตนะครับเนาะทุกคนก็จะได้ใช้นะครับในส่วนของ เอ เค แล้วนะครับเนาะเราก็บัตรเป็นชื่อแล้วนะครับเนาะเราก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับและถ้าทางธงบางเซิร์ฟสามารถแลกได้ด้วยโทเค็น rank ก็มีนะครับเนาะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นข่าวสารใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าที่มารีวิวล่วงหน้านะครับทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่างที่บอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับเนาะวันนี้ก็มีนะครับเนาะโค้ดมาแจกก็เป็นทางด้านของโค้ด skin หมัดถาวรนะครับเนาะที่แบบว่าจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ขออธิบายจุดนี้นิดนึงก่อนละกันนะครับสำหรับโค้ดที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็คือโค้ดที่พี่จะแจกวันนี้นะครับก็เป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนต้องการก็คือ skin หมัดนะครับเนาะแต่โค้ดที่พี่แจกวันนี้นะครับก็มีโอกาสใส่ได้ทุกคนแต่คนที่ได้จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็คือใครเร็วใครได้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้มานานนะครับเนาะถ้าโค้ดขึ้นมาแล้วรีบเอาไปใส่ได้เลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะทุกคนก็ต้องเตรียมตัวแล้วนะครับเพราะว่าพี่กำลังจะขึ้นโค้ดให้แล้วนะครับก็ใครเร็วใครได้ละกันนะครับเนาะโค้ดตัวนี้ถ้าใส่ได้ก็คือมันจะเข้าในคลังเราเลยนะครับเนาะและสามารถเข้าไปใช้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าจะได้ถาวรเลยนะครับก็เป็น skin หมัดไฟนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่ขึ้นมาให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยใส่โค้ดได้นะครับเนาะรีบเอาไปใส่เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้นะครับเนาะก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมีทางด้านของการแจกของแบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะพี่จะแจกท้ายคลิปให้ละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena ฟรีหรือว่าเพชรฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องตามนี้ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีจากพี่นะครับวันนี้ก็มาแจกทั้งโค้ดมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของเพชรมาแจกด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็แจกแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอีกครับก็ขอมาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็พี่ๆคนไหนนะครับเนาะอยากได้อะไรก็บอกมาได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะอันนู้นอันนี้นะครับก็ขอมาได้นะครับเนาะถ้าไหนแจกให้ได้แจกให้ส่วนตัวเลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องรอผู้โชคดีนะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจแจกให้ส่วนตัวจริงๆนะครับเพราะว่าแจกให้หลายคนแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนในพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือคลิปว่าคิดซะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย